บางคนเนี่ยมักจะมีคำถามเรื่องของหน้าที่การงานว่าเอ๊ะช่วงนี้หน้าที่การงานจะดีไหมดวงจะเปลี่ยนไหมจะได้เปลี่ยนงานหรือเปล่าเหมือนที่คุณชนะสงสัยอะเนาะทีนี้พูดถึงเรื่องของการอยากรู้เกี่ยวกับงานเนี่ยสิ่งที่พึ่งได้อย่างหนึ่งก็คือการดูดวงค่ะคุณชาวภูไทยที่จังหวัดมุกดาหารเนี่ยนะคะเขาอยากรู้ว่าการงานของเขาจะดีไหมเขาก็จะทำพิธีแบบนี้ค่ะ
โอ้เดี๋ยว
โอ้ยแต่แม่ยังเมื่อมุกอุ่นครับ
เชื่อว่าหลายๆคนไม่รู้จักพิธีนี้
งงเหมือนกัน
ไม่เคยเห็นใช่ไหมล่ะ
ครับ
นี่คือพิธีเหยาดูเสื้อนะคะเป็นความเชื่อของชาวภูไทยหรือว่าผู้ไทยนี่แหละจัดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารค่ะเป็นการเหยาดูดวงด้วยเสื้อคุณ
ฮะ
เสื้อเนี่ยคือใช้ดูดวงยังไงใช่ไหมหลายๆคนมีคำถามเขาจะใช้ผีรักษาของหมอเหยาเนี่ยเป็นตัวเสี่ยงทาย
ยังไง อืม
คือจะมีการสืบสารผ่านตัวคนที่เป็นหมอเหยาหรือนางเทียมหรือเป็นคล้ายๆเหมือนร่างทรงเนี่ยแหละค่ะในคลิปนี้เนี่ยเขาเหยาถามในเรื่องของการงานอย่างเช่นเหมือนที่คุณชนะเคยถามว่าแบบจะได้เปลี่ยนงานไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้มันไม่เคยไปถามไม่อยากเปลี่ยน
เคยคุณเคยพูดกับดิฉันจำไม่ได้เหรอ อ่ะเล่าให้ฟังเล่าเรื่องคุณดีกว่า <laughs> ผู้ที่ดูดวงเนี่ยจะต้องเอาเสื้อที่ตัวเองใส่แล้วก็ดอกไม้แล้วก็เทียนหนึ่งคู่ไปให้หมอเหยานะคะแล้วหมอเหยาจะนำมาทำพิธีเสี่ยงทายพอทำพิธีเสร็จแล้วหมอเหยาก็จะบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเหมือนเป็นการทำนายทายทักแล้วคุณจะต้องแก้อะไรยังไงบ้างในเรื่องที่คุณอยากจะถามเรื่องที่คุณอยากจะดูคล้ายๆกับการดูดวงอะเนาะ
<laughs> ไม่เปลี่ยนแล้วอยู่นี้แล้ว อืม ครับ
ก็คือเป็นการทำนายทายทักเสี่ยงทายว่ากันไปบางกรณีพิธีนี้บางคนเนี่ยก็เสี่ยงทายให้หายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะ หรือแม้กระทั่งว่าของหายคุณ
อะ
ของหายจะได้คืนไหมหรือแม้แต่ความรักหัวใจฉันหายไปฉันจะได้กลับมาไหมก็มีนะ
เฮ้ยดูได้หมดเลยเหรอ
ก็ดูได้เหมือนดูดวงเลยของหายจะได้ไหมการงานเป็นยังไงสุขภาพล่ะอาการนี้จะดีขึ้นไหมจะหายเจ็บไข้ไหมความรักจะเป็นยังไงสุขสมหวังหรือเปล่า
อือหือ
เหมือนเวลาเราไปดูดวงไพ่ยิปซีในยุคสมัยนี้แต่ว่าวิธีการทำนายทายทักเสี่ยงทายก็แตกต่างกันออกไปตามแต่ละท้องถิ่นแต่ละความเชื่อนะคุณผู้ชมเนาะซึ่งพิธีเหยาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีสำคัญของชาวภูไทยเลยก็ว่าได้นะจ๊ะขอบคุณคลิปข้อมูลดีๆนี้จาก
ใช่ไหม
TikTok อีกแล้วค่ะคุณกีตาร์
ครับ
_ch.kr
<laughs>